ถ่ายแล้วไม่เอา
ถ่ายไปดูก็ได้ ถ้าถ้าตัวนี้ไม่โอเคพี่ก็ต้องไป เล่นแบรนด์ญี่ปุ่นแล้วล่ะ ไอ้พวก Graphtec Mimaki Roland แล้วล่ะเพราะว่าถ้าเป็นแบรนด์จีนเนี่ย
ที่ที่มีหลาย
ทีเน็ตที่ถืออันดับหนึ่งแล้วพี่ตอนนี้
ถ้ามีเนื้อเดียวก็สร้างครั้งเดียวไม่ใช่เหรอมันมันต้องมีหลายเนื้อแล้วอะต้องสร้าง ใบมีดใหม่มันคม
มันไม่ดึงมาแล้ว
ลืมไหม
ไม่ดึงไม่ดึง
เออ
โอเคโอเค
ผมไหม
ได้ได้ โอเค โอเค enter
ที่อยู่ที่เข็ม
เออแต่นี่รู้สึก ไม่ไม่ปิ้นเนี่ย
มันที่เข็ม
ตัวเก่ามันจะเท่ากัน
อยู่อยู่ที่แก่นใช่ไหม
อันนี้ใหม่ใหม่ล่าสุดจากโรงงาน นี่ไม่มีอีกแล้ว
มันมีแบบล็อกล็อก mark ใหม่ไหมว่าเราจะเริ่มตรงนี้
อ๋อไม่มี ก็คือเราเริ่มตรงไหนก็ก็ไว้ตรงนั้นมันก็ตัดตรงนั้นเลยแค่นั้นเอง
ตอนนี้ถ้าถ้าเราเลื่อนหัวมาตรงเนี้ยถ้าเรากดเริ่มมันจะเริ่มตรงนี้เลย
ใช่
ไม่เราก็เราเริ่มตรงนี้แต่เราก็อยู่ตรงนู้น
มันเป็น
เริ่มจุดเดิมไง
อ๋อตรงอ๋อตรงอันแรกเลยที่เราตั้งอันแรกอ๋อสั่งครั้งแรก
จุดจุดเดิมตั้งแต่สั่งครั้งแรกอ่ะอ่าใช่ เพราะไอ้นี่มันมันสั่ง repeat enter หมายถึงทวนความจำเดิมไง
อ๋อ สั่งอันแรกแต่ปกติ
อันเดิมตัดยังไงวางตรงไหนมันก็จะไปอันเดิมลูก
มันก็จะไปตรงตรงเดิมอ๋อ่
มันแค แค่จำคำสั่งเดิมแค่นั้นเอง ไม่งั้นก็ต้องสั่งจากโปรแกรมใหม่
ถ้าเรา ถ้าเกิดเราจะนั่นเราก็ต้องต้อง
ต้องสั่งทางโปรแกรม
แต่เป็นโปรแกรมใหม่
อันนี้กด repeat enter ก็คือมัน
จำคำสั่งเดิม
แล้วคำสั่ง
คำสั่งเดิมเราเราจะซ้ำอะไรเงี้ย
ครั้งสุดท้ายเฉพาะครั้งสุดท้ายเท่านั้นเอง
ถ้างั้นเราก็ต้อง reset ออกไปก่อนพอถ้าเสร็จแล้วถ้าเราไม่เอาโปรแกรมนี้แล้วเราก็ reset ออกไปเลย
จริงๆแล้วมัน reset ไม่ได้ก็คือทุกครั้งที่สั่งมันก็แค่จำคำสั่งเดิมสุดท้ายแค่นั้นเองเราไม่ต้องไปยุ่ง reset reset อะไรมัน
ไม่ไม่ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเอาคำใหม่ต้องกดไม่ต้องไม่ต้องกดอะไรในนี้อ่ะ
เราก็สั่งใหม่ ไม่ต้องกดอะไรในนี้ มันล้างคำสั่งเดิมไม่ได้ก็คือสั่งใหม่มันก็จะจำอันใหม่สั่งใหม่มันก็จะจำอันใหม่ไปเรื่อย
อ๋อ อ๋อ
ก็คือปุ่มเนี้ยมันสำหรับแค่ตัดซ้ำอันที่เราตัดล่าสุด
ๆใช่ถูกต้อง
แล้วถ้าเราจะตัดคำใหม่เราก็สั่งจากก็เหมือนกับที่เราทำมา
ใช่เราไม่ต้องไปทำอะไรมันจำของมันเอง
นี่เมื่อกี้พี่สั่งจาก เอ ไอ แล้วเนี่ย
ใช่
โอเค โอเคนะ
แต่ถ้าเกิดว่าไอ้สติ๊กเกอร์เกรดดีหน่อยพวกเซเว่นเจ็ดอ่ะผมว่า งานน่าจะดีกว่านี้ ไอ้ที่เกรดมันมันเทียบพวกฟูซุนพวกโกดักอ่ะ
การเนี้ยฟูซุน
อันนี้ฟูซุนใช่ไหมฟูซุนเกรดเกรดไม่ดี
หรอ
ฟูซุนก็ร้านป้ายเขาใช้กันถ้าติดติดรถอะไรอย่างเงี้ยถือว่าตัวเล็กๆเนี่ยเขาต้องใช้เซเว่นเจ็ด มันตารางเมตรละสี่สิบเก้าฟูซุนตารางเมตรละยี่สิบกว่าบาทเอง
อืม
อ๋อต้องใส่แมสก่อน ไม่ใส่แมสนะ เดี๋ยวก็บุหรี่
อันนี้อันนี้มันสั่งที่ตัวไหนพี่
สั่งตัวเครื่องเครื่องปริ้นเนี่ยพี่
อ๋อเนี่ยนะ
อ่าแล้วก็โอเคเลยพี่ตรงนี้ไม่ต้องตั้งเลย
ไวรัสลบกับเบิร์ด
อ่าแล้วก็สตาร์ทเลยพี่แค่นั้นเองง่ายๆพี่แค่นี้เอง จบ
เอาอะไรวางไว้ตรงไหนได้บ้างเนี่ย
อะไรนะ
เอาอะไรวางไว้ตรงไหนได้บ้าง
วางไหนก็วาง
ไหนก็วางไปเถอะ
วางบนเครื่องนี้อะ
เออ
ของผู้หญิงอะเอาไปไว้ข้างบนได้ไหม
ไม่เป็นไร ได้ข้างบนก็วางข้างบนไง
โอ้ยไม่ไหว
ได้
ไม่ได้นั่ง
อะไร
ไม่ก็
ใส่
นั่งไป
ไป ไปตรงไหน ไปตรงนี้ไม่ถ่ายให้แล้วเนี่ย ทำงานมันอยู่มันจะวิ่ง
ไอ้นิวเอาเปล่า
มันเลื่อนลงมานี่คือเลื่อนลง
ไม่แล้วไอ้ตัวเปิดเนี่ย จับขาเนี่ยเอาต้องจับนี่เลยใช่ไหม
กดลงเนี่ยกดลง
อ๋อ
กดลงก็คือขวาถูกไหม
ไอ้นิวเอารองเท้าไหม
ไหนเนาะครับเปิด พี่ไม่เอาครับเปิด
โอเค
นี่
เติมหนึ่งเติม อันนี้เท่าไหร่ครับ
นี่โอโอเคอยู่นะ
เนี่ยนี่ตั้งเท่าไหร่ดูด้วย สามสิบห้าร้อยยี่สิบห้าเปลี่ยนได้ไหม
สามห้าโอเคเลยประมาณเนี้ยสามห้าใช้ได้
สามห้าได้ โอ้ยลูก สามห้าได้ บังไหม มันไปบังเลส มันไปบังเลเซอร์
สอง
เหมือนรถมิซูกับรถโตโยต้าแหละ คนละ body
เอาเอากระโหลกออกไหมล่ะกระโหลกออกได้
ก็โลออกก็ได้
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่นี่ก่อนเดี๋ยวออกไป อันนี้ต้องกดเปลี่ยนใบมีดใช่ไหม
กดสี่สี่แล้ว enter ยังอ่ะพี่ สี่แล้ว enter หนึ่งครั้ง สี่สี่แล้วก็ enter อีกหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วก็ อ่าตรงยังพี่
ตรงแล้วครับ
ตรงแล้ว enter enter หนึ่งครั้งพี่ อ่าเสร็จแล้วก็กดวงกลมสีแดงค้างไว้สามวินาที
เมื่อกี้กดไปแล้วเนี่ย
กดไปแล้วนะพี่เนี่ย
กดไปเอาเริ่มใหม่ถ้าเกิดไปแล้วต้องเริ่มใหม่
แสดงว่าพี่ข้ามขั้นตอนอ่ะ
ตามขั้นตอน
สี่พี่ยังไม่ได้ enter แล้วพี่ไปกดวงกลมแดงพี่ไปข้ามขั้นตอน
มันต้อง enter ก่อนเหรอ
ต้องสี่ enter หนึ่ง
อ๋อ
enter สอง enter สาม enter สี่ enter
งั้นก็ reset ใหม่เลยนะ
อ่า reset ใหม่เอาใหม่พี่
วันนี้ถ้าอย่างนี้เสร็จนะผมจะกดตัวกลางเปลี่ยนใบมีดก่อน
ไม่ต้อง enter ก่อน
ต้อง enter ก่อนนะพี่ปกติมันต้อง
ถ้ากดตัวนี้ก่อนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ต้องกด enter ก่อน
ต้อง enter ก่อนหนึ่งที
enter แล้วกดสีแดง
enter หนึ่งทีปึ๊
กดสีแดง
enter
บแล้วก็วงกลมสีแดงค้างไว้สามวินาที
ตัวนี้
หนึ่งสองสามพอพอแล้ว
อ่า
enter
แล้วก็ enter อีกทีหนึ่งพี่
สั่งของเรา enter อีกที
อ่าจะต้องปกติทุกเครื่องมันจะต้องอย่างนี้นะ
เฮ้ยแต่ไม่นะ
เหรอ
อ่า ที่ใช้ไม่ใช้ไม่เป็นแบบ
เหรอ
งง ผมนี่ก็งงเหมือนกันนะเนี่ย
ขาดไหม
น้อยไปหน่อย
ขนาดวิ่งเราเราเพิ่มแรงกดได้นะ
ตอนนี้
ก็คือ
เพิ่ม เพิ่มมันกดอีกนิดนึง
เพิ่มได้
อ่า
ขาดไหม ถ้าไม่ขาดก็เพิ่มตรงนี้พี่กดเนี้ยเพิ่มไปห้าสิบ
ตรงนี้ขาด
เพิ่มไหมขาดไหม
ลองแกะดูก็ได้ stop แล้วแกะดูก่อนก็ได้
เอามือลูบๆก็รู้แล้ว นี่มันเท่าไหร่แล้วครับห้าสิบ
ห้าสิบละ
ต้องห้าสิบห้าเลยครับกดตัวนี้แหละครับ
ครับผมกดอีกทีกดอีกทีอ่าโอเค
ห้าสิบห้า
มันเพิ่มกันกลางทางเลยอาจารย์
ได้ได้เพิ่มเพิ่มลดกลางทางได้ขณะที่มันวิ่งเนี่ยเราสามารถเพิ่มลดได้เพิ่มแรงกดเพิ่มแรง แต่มันจะไม่จำนะ
ได้ไหมน้องน้องนี่ได้ไหมได้ไหม
ก็คือ
เข้าไปได้ไหมครับ ถ้าไม่ได้จอด ข้างบ้าน จอดหน้ารถคันขาวก็ได้
ถามก่อนเนาะ
เข้าเลย เพราะ
อ๋อสี่หนึ่งเก้า
มันกันนี่ไงจ้ะมันมันกันรูไง
สี่สี่หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดเก้า
อ๋อเอางั้นเอาเอาเหมือนเดิมอ่ะจะได้ไม่ลืมใช่เหมือนเดิม
ไม่กลัวบางที
หกเก้าห้าห้า
เดี๋ยวผมลอง
ไปตรงนี้ชื่อ
ไฟล์ die-cut ดูแหละว่าตรงไหม
ได้ เดี๋ยวลองหลายๆไฟล์ก็ได้
เพราะว่า ตัดตัด
เอาสองเครื่องเลยคุณพ่อ
ครับครับครับ
น้ำหนักได้ละ
เอาเอาเครื่องไหม
หกสิบประมาณนี้
แต่งานเยอะ
ครับครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอลอง die-cut
อ๋อไฟล์นี้ป่ะที่ว่าตอนตอนสั่งเครื่องสีฟ้าแล้วมัน error
โอ้ยเออเริ่มกัน
เมื่อกี้พ่อตัดไปกี่จ็อบอะ
จ็อบสองจ็อบนี่แหละ วิธีตัดของพ่อเหมือนเดิมบอกพ่อทำเหมือนเดิมได้ทุกอย่าง ไม่ไม่ต้องเปลี่ยน
พ่อทำไม่ได้รู้ไม่เป็นไรกูอ่านแล้วตัดไปทำนองนี้แหละตัวนั้นนะสีเดียวกัน
ไม่ไม่ไม่ต้องทำแบบวิธีใหม่ทำแบบวิธีเดิมได้เลย
แต่เหมือนเดิมทุกอย่างเลยเคยชินยังไงก็อย่างนั้นใช่
เพราะเมื่อวานผมตัดอยู่ไอตัวขาวแบบนี้แหละครับ
เพราะว่าลองให้แล้ว
อืม
เนี่ยเมื่อวานตัดอยู่เนี่ย
เพราะผมดูแล้วเมนูมันเมนูมันเหมือนเดิมแต่ถ้าตัวสีเทาไม่เหมือนกัน
ตัวเนี้ยพ่อตัด
ไม่เหมือนกันนะ
อืมตัวสีเทารุ่น
ตัวนี้ตัดเหมือนกัน
รุ่นเก่ารุ่นเก่าอีกแบบหนึ่ง
รุ่นเก่า รุ่นเก่าเมนูไม่เหมือนเดิมด้วย
ไอ้ไอ้ที่ผมบอกว่ากดเมนูสี่ทีแล้วตั้ง ดี เอ็กซ์ ดี วาย ไอ้นั่นเป็นรุ่นเก่า
อืม
แต่รุ่นใหม่รู้สึก
อันนี้ตรงไหมครับ
ตั้งเหมือนกัน
น่าจะตรงนะ
ตรง
ตรงตรง
อันนี้ตรง
ไม่มี error นะ
ที่จริงของของของล่าสุดที่อาจารย์ต้อมมาบอกอะก็ตั้งตรงตรงเดิมตรงแบบนี้แหละ ไม่ไม่
ที่ที่เปลี่ยนบอร์ดมาใช่ไหม
ที่เปลี่ยนบอร์ดมาใช่
แต่มันแต่มัน error
ที่เปลี่ยนบอร์ด แต่มัน error แต่ตรง
แต่มัน error
แต่มัน error ผมไม่รู้ว่า
คือตรงตรงนี้ผมก็ไม่รู้ทำไงแล้วเพราะมันเปลี่ยนอะไรทุกชิ้นแล้วล่ะมัน
ผมว่าอาจารย์ลองลองเปลี่ยนชุดนี่แหละชุดบนนี่แหละไม่
ตัดตรงแบบนี้เลย
โอ้ไม่เคยเปลี่ยนให้ใครเลยนะชุดบนไม่เคยตั้งแต่ขายมาสิบกว่าปีไม่เคยเสียเลยนะไอ้ชุดเนี้ย
อืมไม่รู้ผมไม่รู้ว่าเพราะอะไร
ที่อาจารย์เมื่อวานเนี่ยผมมันตัดอยู่ตรงนะ ตรงแต่เพียงแต่ว่าเออเรื่องนั้น
แต่แต่ทีนี้มัน error ไงเออเราก็ไม่รู้จะทำไง
เครื่องมันตัดตรง
เปลี่ยนทุกชิ้นแล้ว
มันตรงอย่างนี้มันก็โอเคนะ
แต่มันอยู่ที่เราไม่เป็นไร
แต่ผม test หลายเที่ยวนะก่อนส่งมามันก็ไม่มี error
มันอาจจะไม่ได้เป็น die-cut หรือเปล่าอาจารย์เอ้ย
die cut เหมือนกันแต่แต่ผม
เอ้ยไม่
die cut เป็นสี่เหลี่ยมไงสี่เหลี่ยมธรรมดา
อ๋อมันไม่ได้แบบเป็นตัวอักษร
ไม่ไม่ได้เป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่ได้เป็นตัวอักษร
เดี๋ยวลองลองไฟล์ใหม่เดี๋ยวเราไปให้ดูก่อน
เนี่ยเนี่ยเมื่อวานผมตัดไปเนี่ยได้ประมาณจับที่สองเสียเลย
ขาขึ้นเลยนะ
มันมันมันเออมันเสียเลยใช่ไหม
อืม
แล้วไม่จบอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่จบไม่จบ
มันมันหยุดเลยเหรอ หรือว่าหยุดเลยอยู่ๆก็หยุดเอาดื้อๆเลย
หยุด หยุดแล้ว หยุดเดินมั่วเลย เหมือนหัวมันค้างอ่ะค้างปุ๊บแล้วมันเดินมั่ว
ค้างเลยแบบล็อกอื้อไม่ไปเลยแล้วก็ต้องปิดและ reset แล้วก็เข้าไปใหม่
โอ้เราเราลองเกือบครึ่งวันอ่ะมันไม่ไม่เป็นเลยพี่มัน ไม่เจออาการอย่างเงี้ย
ไปส่งเครื่องมาป๊อปผมก็รีบทำให้เลยแหละ
เออ
กลัวน้องงานจะค้างอยู่ไหม
จริงๆในงานค้างเลยเพราะว่า ทั้งอาทิตย์ไม่ได้ทำไม่ได้ทำทำงานเลย
แล้วเมื่อวานพอดีไปชนกับลูกค้ามันรีบไงเมื่อวาน พอดีเมื่อวานลูกค้าก็บอกว่าเลยเที่ยงเขาไม่เอาเครื่องเลยอ่ะ
ถ้าถ้าไม่ใช่วันอาทิตย์วันหยุดนะวันพรุ่งนี้ก็ต้องไปส่งเครื่องอีก ลองลอง
ส่งที่ไหนคะตอนนี้
พรุ่งนี้ต้องไปพรุ่งนี้วันหยุดอาจารย์เนาะ
พรุ่งนี้วันอาทิตย์อ่ะ
อาทิตย์ต้อง
อาจารย์ไอ้นี่ใช้ได้
เมื่อ
วันจันทร์
นะ
เมื่อกี้ไปสุขาภิบาลห้า เมื่อวานไปพระรามสองร้านร้านตัดฟิล์มรถ
อืม
แต่ตัวนี้มันใช้หลายวงการอ่ะพี่เสื้อผ้าร้านตัดฟิล์มรถร้านป้าย
ใช่ใช่ อันนี้ความเร็วรอบมันอยู่ที่เท่าไหร่ตั้งไว้สองร้อยเลยครับ
พี่เพิ่มได้นะ
ไม่ถึงร้อยเจ็ดสิบห้า
ขณะที่
อันนี้ตั้งไว้เท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบห้าประมาณ
ร้อยเจ็ดสิบห้าก็พอไม่ต้องเร็วหรอก
ร้อยยี่สิบห้าอย่างเงี้ย
ขอยิบมาเพิ่มได้
ไม่ต้องไม่ต้องเร็วหรอกเร็ว
เพิ่มได้ถึงแปดร้อยอ่ะ
เร็ว
ร้อยยี่สิบห้ามันจะน้อยไปไหม
เร็วมากไม่ดีเร็วเวลานั้นเวลาจับกระดาษบางทีมันก็
ไม่หรอกมัน
เดี๋ยวมันสะดุดเดี๋ยวมันขาดเอาเท่านี้แหละ
อย่างนี้มันช้า มันช้าไปโอ้โหมันจะได้แต่ละจ็อบเร็วกว่านี้หน่อยก็ได้นะ
ไม่เป็นไรหรอก
อ่ะ
สักร้อยสามสิบอะไรได้นะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
ได้ได้เดี๋ยวผมปรับให้
ให้มากกว่านี้สักนิดนึง
ไม่ต้องหรอกพ่อแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเพิ่มทีหลัง
มันน้อยไปมันรันจะเสร็จ
เสร็จแล้วเนี่ย
อ่ะ อ่ะแล้วอ่ะเจ็ดห้า
เอาสองเอาสองร้อยก็ได้
อ่ะสองร้อยอ่ะสองร้อย
สมัยก่อนใช้สองร้อยอยู่อ่ะ
อ่ะสองร้อยอันนี้สองร้อยละ
จบแล้วไม่มีแล้ว
อ่ะโอเค
อันนี้มันจะจำไหมครับ
ที่ยิง pattern อะ
ไหนเอาหัวเลย หัวกี้นะ
เครื่องอะไร
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้เครื่องนี้ไงที่เวลานั่นเอา pattern มาแล้วก็
ตัดแค่นี้นี่
อ๋อตัวดิจิทัลสแกนสแกน pattern กระดาษเข้าโปรแกรมแต่ของพี่มัน
แค่นี้เดียวเอง ก็ ตัดตรงนี้มาแค่ตรงนี้ที่มันจะมีเลเซอร์อยู่นี่
มันไม่ไม่ได้ใช้เนี่ย pattern กระดาษ
เดี๋ยวผมจะตัด
ผมตัดหรือว่าตัดขาดตรงนี้ก็ได้
มันมันไม่ได้เอาเข้าเนี่ยใช่ไหม
นี่เดี๋ยวผมตัดนี่เลย
เออ
นี่เดี๋ยวผมจะตัดนี่เลย
เออเสมอก็ได้เออ
นี่ตัดแค่นี้ครอบไว้แล้วไม่ตอนนี้ผมจะเห็นแล้ว
เออ
เดี๋ยวผมตัดนี่เลย
เออ
ถนัดนะพี่เรื่องนี้
ผมไม่ผมไม่ได้ใช้อันนั้นเลย
อืมมันเหมาะสำหรับโรงงานที่เพิ่งซื้อโปรแกรมใหม่แล้วมี pattern กระดาษเยอะๆแล้วต้องเอามากลับมาใช้ถึงจะต้องใช้แต่ถ้าโรงงานที่ไม่ได้ขึ้นงาน pattern อะไรอย่างเงี้ยขึ้นโปรแกรมเลยก็ไม่จำเป็นต้องใช้
แต่จริงๆโปรแกรมอาจารย์ดีนะทั้งโปรแกรมสองอย่างเลยผมซื้อทั้งคู่เลยนะ ทั้งไอ้อะไรนะที่เป็น
สร้างเกตมาแล้วตอนนี้จริงๆมันมีตัว สาม ดี Fitting เนี่ยไม่ต้องมานั่งเย็บผ้าดิบก็คือเอาหุ่นโมเดลแล้วก็เอา pattern เนี่ยจับโยนใส่เลยแล้วก็เดินแฟชั่นโชว์ได้เลยตอนนี้ก็คือ
แม่นไหม
ไอ้กำลังนิยมตอนนี้
แม่นไหมอาจารย์
ไม่ต้องไม่ต้องเสียเสียเวลาเย็บ
ไม่หมายถึงมันขึ้นขึ้น pattern มาแล้วมันแม่นแม่นตามนั้นเลยไหม
แม่นแม่นทุกอย่างไปะเลยเหมือนเหมือนมองคนใส่จริงๆเลยดีกว่าอีกเพราะว่าคนใส่เราเราไม่สามารถมองทะลุได้
ก็คือมันเผื่อ เผื่อตีสี
บอร์ด ตัวนี้สองตัวเสีย
บอร์ดเล็กอะปกติเราไม่ค่อยได้เปลี่ยนนะน้อยมากจะเปลี่ยนให้ลูกค้าแต่ว่าบอร์ดใหญ่อะเอ่อถ้าถ้าไม่ติดสำรองไฟอะส่วนใหญ่ไฟช็อตจะเสีย เพราะไฟมันเข้าโดยตรงไงตรงบอร์ดเลย แต่ถ้ามีสำรองไฟอย่างเงี้ยมันจะโอกาสเสียน้อยลง
เดี๋ยวไว้พ่อเอาไอ้นั่นออก
จริงๆเครื่องตัวนี้ก็ต้องใช้สำรองไฟเหมือนกันนะ inkjet เนี่ย
ครับ
เพราะบอร์ดตัวนี้แพงแพงกว่าตัวนี้เยอะเลย
ไฟย้อน
บอร์ด
กันไฟย้อน เขาบอกว่าตัวนี้มันควรมีสำรองไฟกันไฟย้อน
แล้วก็ตอนแรกว่าจะใส่ทั้งตัวนั่นแหละมันเสียบได้
ตัวนี้กี่กี่วัตต์อ่ะ
ห้าร้อยห้าสิบที่อาจารย์บอก
ห้าร้อยห้าสิบใช่ไหมอ๋อ
ของใหม่เนาะไม่สะดุดเลยเนาะ หมดตังค์ก็โอเคเนาะ
อืม ตัดตรงด้วย
หมดตังค์ก็โอเค
อย่างนี้ แม่เสียตังค์มันต้องดีเนาะ
เออไม่ใช่แต่หนูเครียดมากเลยเหนื่อย
มันต้องก็ต้องทนนี้ทุกวันนี้ก็อยู่ด้วยตังค์แหละ
เหนื่อยมากเลยกับไอ้เนี่ย
พอพอซ่อมแล้วมันไอ้นี่มันเหนื่อยนะ
ไม่จริงๆไอ้เครื่องนั้นถ้ามันใช้ได้เราก็ไม่อยากให้เปลี่ยนหรอกใครใครจะอยากให้ลูกค้าเสียเงิน
เข้าใจ เข้าใจ เข้าใจอยู่แต่ว่ามันใช้ไม่ได้มันก็ต้องยอม
<laughs> ใช่ไหม ถ้ามันซ่อมได้ใช่ไหมเออเรา
หมดปัญญาแล้ว ลองที่ลองที่โรงเรียนก็โอเคแล้ว
หนูเหนื่อยมากเลยอะ
เราเราก็ใช่ว่าจะอยากให้ลูกค้าเสียเงิน
วานนี่เหนื่อยจริงๆเลยแบบ
เออ
มันเหนื่อยมาหลายวันด้วยพี่
วน วิ่งแบบ
ไม่ที่มันเหนื่อยมันไม่ใช่เหนื่อยเรื่องไอ้นี่นะมันเหนื่อยเรื่องพอลูกค้าสั่งของแล้วแบบ
วันนี้ผมงานก็เยอะแล้วรีบให้โอ้รีบมาทำ
พอลูกค้าสั่งของแล้วไม่มีงานส่งลูกค้านี่มันเครียด
อืม
พอมันเครียดแล้วมันแบบมันก็กลายเป็นเหนื่อย
คือเราอยากให้มันจบไปซ่อมจบจบไปลายๆอ่ะ
น่าจะไม่มีปัญหาแล้วแหละ
จบแล้วอาจารย์
ครับผม
โอเคค่ะ
โอเค